วัดม่วง ราชบุรี เป็นวัดเก่าแก่ตามประวัติบอกไว้ในคัมภีร์ใบลาน เขียนด้วยอักษรมอญว่า มีอายุอยู่ในปลายสมัยกรุงศรีอยุธยา ในช่วงเวลานั้นชุมชนบ้านม่วงและบริเวณสองฝั่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง มีกลุ่มชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นคนเชื้อสายมอญ วัดม่วงเป็นวัดที่มีพระอุโบสถหน้าบันปูนปั้น ลวดลายเลขาคณิต ระบายสีคล้ายรูปมังกร กรอบประตูเขียนเป็นรูปซุ้ม บานประตูเป็นไม้ มีภาพเขียนสีเป็นทวารบาน รูปยักษ์ยืนถืออาวุธ เหยียบอยู่บนสัตว์พาหนะ บนผนังด้านหน้าพระอุโบสถ มีภาพจิตรกรรม พระอุโบสถวัดม่วงสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2427 ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว